สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ เรามาอยู่กับ Xpander นะครับ ลูกค้ามาได้มาทำการไออัปเกรดนะเป็นลูกโปรเจคเตอร์ไปบวก เก้าจุดหนึ่ง ครับ พร้อมด้วย daylight นะครับ อาสตาร์ทรถครับ นี้ daylight ก็จะเป็นออดี้นะครับ สเต็ปวิ่งซ้ายขวาครับ พอสตาร์ทรถไฟเลี้ยวครับ นี้ไฟเลี้ยววิ่งนะครับ ไฟหรี่ครับ วงแหวน แอล อี ดี นะครับ ไฟต่ำครับ สูงครับ ลูกแก้วมีไฟสูงต่ำในตัวนะครับ เดี๋ยวเราพามาชมแสงหน้าตัวรถนะครับ สูงครับ แสงเข้มๆนะครับ คันออฟคมๆนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูแสงไอ้ผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อได้ทั้งเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาครับ ขอบคุณครับ